หนีตามใจชอบแบบนี้ก็แย่สิ
ฮะ ทำไมนายถึงมาอยู่ที่นี่
เพราะที่นี่เป็นตึกของฉันไงเล่า ฉันลงทุนให้ผู้ชายคนนั้นเอง ก็แค่นั้นแหละ
ข้อยังชั่ว อันที่จริงฉันน่ะคิดมาตลอดเลยว่านายเป็นพวกเพี้ยนเพี้ยนหรือเปล่า และก็เพี้ยนจริงๆด้วยสินะ
จะอะไรก็ช่างเถอะ เขาแค่มีเลือดของเธอ
ไม่ว่าหน้าไหนก็เอาแต่พูดเรื่องเลือด
ถ้ามีการค้นคว้ากับเลือดของเธอ ฉันจะได้ประจำในตำแหน่งที่ สิบสอง ของอัศวินโต๊ะกลม และก็จะได้บอกลาตำแหน่งไร้สาระอย่างผู้ฝึกสอนดาบสักที
อัศวินโต๊ะกลมแหล่งรวมพวกเสียสติน่ะเหรอ
อัศวิน สิบสอง คนในตำแหน่งสูงสุดของภาคีอัศวินโต๊ะกลม ความมั่งคั่งและชื่อเสียงเทียบไม่ได้กับตอนนี้เลย ความจริงการจะได้ตำแหน่งนั้นเลือดของไอริสน่าจะเหมาะสมกว่า แต่ว่าเอาเถอะเลือดเธอก็พอแก้ขัดได้ อ๋อขออภัย เธอเกลียดการถูกเปรียบเทียบกับพี่สาวงั้นสินะ
เยอะ
ดีกว่าทุกทีนะ